สวัสดีครับ เช้าวันศุกร์นะฮะเดี๋ยวน้าเล็กพาสุขใจอยู่ในสวน วันนี้พามาในสวนของเราแล้วก็พามาดูไม้ประดับสวยๆแล้วน้าเล็กจะ จัดการเอาไปปลูกให้ถูกที่ถูกทาง นะเดี๋ยวไปดูกันนะ เนี่ยไม้ประดับของน้าเล็กที่ชื่อว่า ผักพายมาผักพายใหญ่ หรือว่าผักก้านจองนะ นี่น้าเล็กก็ปลูกใส่ อ่างไว้นะใส่กะละมัง แตกๆไว้เนี่ยนะ ก็สวยงามดี อันนี้เก็บมาจากคลองเลยเอามาปลูกไว้ คลองบางไผ่ข้างหลังนู่นนะ มาปลูกแล้วก็เลี้ยงโอ้สวยงามดีฮะเนี่ย แตกหน่อแตกกอได้เยอะเลย ก็มีบางส่วนที่น้าเล็ก เลี้ยงแล้วน้าเล็กจะเอาไปลงไว้ใน คลอง ที่อยู่ หลังแฟลตเรานี่แหละนะ เดี๋ยวไปดูกันว่า เอาไปปลูกยังไงนะ เดี๋ยวไปดูฮะ นี่น้าเล็กเอามาปลูกไว้ใส่กระถางแล้วก็ ตั้งไว้ตรงนี้ ใส่กระถางแล้วก็ตอกยึดด้วย มีหลักมีเสาไว้ด้วยนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะล้ม นะแล้วก็จะเลื่อนหายไป ที่สำคัญคือ ไม่รู้ว่าจะรอดจากเต่าหรือเปล่านะจากปลานะ ใบเขาร่วงลงน้ำแบบนี้โดนกินแน่นอนนะแล้วก็เลยจัดการรวบขึ้นบนนะก็เท่าที่ได้ ก็คืออยากให้ ธรรมชาติตรงนี้ นอกจากจะมีน้ำมีปลาแล้ว ยังมีผักหรือว่าพืชน้ำด้วยนะ เนี่ยเป็น พืชเศรษฐกิจเลยนะฮะนะสำหรับผักก้านจองหรือว่าผักพายใหญ่เนี่ยใครที่ ชอบในการที่จะเอาไปทำเป็นผัก กินกับน้ำพริกกินกับส้มตำนะรสชาติจะออกจืดๆเหมือนฟองน้ำนะหรือบางคนก็จะเอาไปย่างไฟแล้วก็ไป จิ้มน้ำพริกก็แล้วแต่ชอบกันนะ แต่น้าเล็กเลี้ยงไว้เป็นไม้ประดับ นะแล้วก็จะเอามาปลูกลงใน สระน้ำหรือว่าไอ้คลองน้ำตรงนี้นะอยากให้มีธรรมชาติที่สวยงามเพิ่มขึ้นนะ ให้ระบบนิเวศดีขึ้น แล้วก็หาวิธีกันไปเรื่อยๆนะ ก็รอดูว่ามันจะรอดหรือเปล่านะก็ลุ้นกันไปสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ